ก็ต้องตามไปด้วยเหรอเนี่ย
ติดพ่อทั้งวันเดินตามไปทุกที่พ่อขอระบาย แต่เรื่องผ้าอ้อมแม่ไม่ต้องห่วง เพราะมี Baby Love ซึมซับเต็มที่ราคาดีดีๆต้อง Baby Love คุณภาพดีว้าวราคาดีเวอร์ต้อง Baby Love
เห็นลูกระบายแล้วพ่อก็อยากระบายบ้าง ใครอยากจะระบาย เม้นมาเลย แต่ถ้าลูกอยากระบายเนี่ย ก็ซื้อเลย Baby Love Day Night Pants โอ้ยเจ้าเปาก็ชอบ
ป้าไปเข้าห้องน้ำเป้ก็ต้องตามไปด้วยเหรอเนี่ย
ติดพ่อทั้งวันเดินตามไปทุกที่พ่อขอระบาย แต่เรื่องผ้าอ้อมแม่ไม่ต้องห่วง เพราะมี Baby Love ซึมซับเต็มที่ราคาดีดีๆต้อง Baby Love คุณภาพดีว้าวราคาดีเวอร์ต้อง Baby Love
เห็นลูกระบายแล้วพ่อก็อยากระบายบ้าง ใครอยากจะระบาย เม้นมาเลย แต่ถ้าลูกอยากระบายเนี่ย ก็ซื้อเลย Baby Love Day Night Pants โอ้ยเจ้าเปาก็ชอบ